โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเขตนะครับทุกคนโอเคครับผมก็กลับมากันอีกรอบนะครับกับไอดีปั้นไก่สู่เทพนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าไม่ซ้ำหน้านะครับทุกคนก็เปลี่ยนบ่อยเหลือเกินผมเนี่ย ผมว่าจะเล่นไอดีนี้ดีไหมนะก็ตัดสินใจดูนะครับผมว่าจะเล่นไอดีนี้ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละรอบทีเลยนะครับทุกคน นี่ครับแล้วผมพาชมไอดีนี้นิดนึงนะนะครับทุกคน คือแบบไอดีนี้มันยังขาดแบบไอ้คัมภีร์รีรีนะครับทุกคนผมอยากแบบเปลี่ยนค่ามันไปเรียกไวนะครับทุกคน แต่มันยังไม่ได้ ผมก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับทุกคนอยากจะเปลี่ยนอันนี้เป็นรถแร่ด้วย ดูดีแร่มันก็เลยจะเยอะหน่อยนะ แล้วก็ อัศวินใส่ประมาณนี้ผมก็อยากเปลี่ยนเป็นความสามารถเก้าดาวเป็นโคลนนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช้พีชีพสองไงมันไม่มันไม่คุ้มไงแล้วก็ไอเซรีไอดอลเนี่ยก็น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นโคลนนะครับทุกคนต่อต้านการเปลี่ยนสภาพเนี่ยอันนี้คือไร้ประโยชน์ครับทุกคน เพราะ มันต้องแบบเจอพวกเกมนะถึงจะแบบกันได้จริงๆอ่ะ แล้วก็ตัวอื่นก็พอได้ครับทุกคนอุ้ยอ้าวแล้วผมแม่งกดเข้า stage หลักเฉยเลย ไปไหนเพ่ อันนี้ต่อต้านน้ำแข็งนะครับทุกคนแล้วก็ฟิตเป็นต่อต้านน้ำแข็งเหมือนกันรีวายต่อต้านน้ำแข็งเฮ้ยผมต่อต้านน้ำแข็งเยอะเหมือนกันนะ มีม็อบตัวเดียวครับที่เป็นฟื้นฟูและธาตุแต่ก็น่าจะไม่ได้รีนะครับม็อบ ผมน่าจะต้องรีหาแบบเซรีไอดอลหรืออัศวินก่อนครับทุกคน ผมขอพาไปดูเกียร์ทั้งหมดที่ผมมีแล้วกันนะครับทุกคน เกียร์มีประมาณนี้โดนสามชิ้นนะครับทุกคน ช่องกลางประมาณนี้แล้วก็ช่องท้ายประมาณนี้ครับทุกคนโอเคครับแล้วผมพา พาไป พี พี นิดนึงนะครับทุกคนคลิปนี้ ก็ถ้ามีเสียงแบบขลุกขลักขออภัยนะทุกคนเพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังอีกเช่นเคยครับ โอเคครับเราเราไปลุยกันดีกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ลีกลีกแพทสองนะครับทุกคนในวันวันอะไรวะวันนี้วันอะไรวะมันเที่ยงคืนแล้วไงผมก็ก็ลืมนะมันเที่ยงคืนสามนาทีครับทุกคน ทีมนี้ตัดแร่สี่ตัวไม่รู้ผมจะไหวไหมนะเราลองลองดูแล้วกันครับทุกคน วันนี้วันอังคารเออวันนี้วันอังคารละโอเคครับเราลองลุยกันดีกว่า ไปครับผม เบาล็อกเบาล็อก โยกหัวไปเทอุ้ยตัวผมลอยทีมผมลอยครับจังหวะนี้ เอาครับเอาครับปล่อยทีมเดียวก่อนตอน <laughs> ไม่ได้ปล่อยทีมเลยนะ โอเคครับผม คือแบบโอ้โหตัวอะไรมันยกลอยขนาดนั้นวะนะ โอ้ยยิงแม่งโคตรโหดเขาใส่เกียร์อะไรวะเขาแม็กปั๊บเมื่อกี้ผมมีตัวอยู่นะแม่งบวกห้าอยู่เลยครับ ไม่รู้จะใช้ดีไหมครับทุกคนอ่าถ้าใช้ก็น่าจะมาแทนริมารุนะแต่ริมารุมันเป็น combo แบบเพิ่มแร่นะครับทุกคนมีเพิ่มแร่หนึ่งพันนะผมก็เลยเอาเอามาลงทีม ถือว่าโหด ถ้าตอนนี้ผมแบบพูดลิ้นพันขออภัยนะทุกคนเพราะมันดึกแล้ว <laughs> มันดึกจริงๆแล้วทุกคนเที่ยงคืนผมมาอ่านคลิปเที่ยงคืนมาวะเนี่ย โอเคแต่ก็น่าจะได้ลงตอนเช้านะครับทุกคนหรือไม่ถ้าผมดีดก็น่าจะลงตอนคืนเลย โอเคครับผมทีมแรกเราก็ระเบิดเขาไปที่เรียบร้อย ถือว่าแบบจบไวนิดนึงครับทุกคนเขาไม่มีตัว damage หนักๆนะเขาเหมือนจะมีแค่ล็อกตัวเดียวป่ะเมื่อกี้ ผมลงทุนซื้อ ห้า บี ไป เขามีล็อกแต่เขาไม่มีโดนนะชิ้นแรกนี่ชิ้นนี้จะเรียกไว้นะ โอ้โหเวลร้อยสี่สิบแต่มึงยกอย่างกับมหาเทพ ผมว่าผมต้องเอาลงสนามอะไรอย่างนี้ ผมมีตัวมันอยู่นะผมว่าต้องลองเอาลงละเอ้ยเดี๋ยวลองเอาเอาลงแทนริมารุดูแล้วกันนะครับทุกคนรู้จะไหวไหมล่ะ ไอ้บาร์อยู่ไหนวะ โอเคครับบนนักปั่นผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้ครับทุกคนได้เป็นกระทาเรียกเร็วนะครับทุกคนแล้วก็หมวกเร็วหนาแล้วก็กระดิ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขอลองแทนริมารุกันนะครับทุกคน เพื่อจะไป พี วี พี สุดโหด โอเคครับจริงๆผมอัดไปแล้วนะครับรอบนึงก็เมื่อกี้ผมลืมปิดเสียงพัดลมนะครับทุกคนก็เลยเสียงเข้าเยอะไปนิดนึงผม ยอมอัดใหม่ให้ท่านผู้ชมฟังดีกว่าเพราะว่าเสียงมันน่าจะรำคาญเพราะ แค่เสียงแบบช็อตของผมก็น่าจะรำคาญครับทุกคนถ้ายิ่งมีเสียงพัดลมก็ฟาดฟาด แย่เอานะ แย่ทั้งคนดูแย่ทั้งผม ทีมนี้อย่างนั้นเลย โหเกียร์เขาสุดมากผมหนีดีกว่า เกียร์เขามันตึงเกิน ทีมนี้แต่เขามีตัวบินนะผมไม่อยากสู้ด้วยเลยผมไม่มีการบินนะครับทุกคนการบินโหด ตัวบินสองตัวก็ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมไปละ บายบายครับผมอ่ะไม่ใช่ เรามาอัดคลิปต่อก่อน ทีมนี้ถือว่า เกียร์แม่งเกินไปป่ะ คือดีผมมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่มายืนลีกแบบ มาอยู่แบบลีกเพชรสองเพชรหนึ่งครับทุกคนตอนแบบวันอังคารอะไรเงี้ย คือมันก็เจอแบบแต่ทีมตึงๆนะ โอเคทีมนี้โอ้โหแม็กทั้งทีมสิบตัวใครจะไปสู้กับมึงวะนะ ทีมนี้มีไอ้หม้อบินนะหม้อบินถือว่ายังเก่งนะโอ้โหทีมนี้แม่งเก้าดาวแม่งไม่รู้กี่ตัว คือเอาจริงนะครับแค่รีแบบหาทีมดีนี่ก็หมดไปละครึ่งวันโอเคครับเราลองกับทีมนี้แล้วกันนะครับทุกคนเราจะเอามูลนักปั่นจักรยาน ไปลุยกันดีกว่า ไปครับผมเมกูมินบวกเราล็อก ไปครับ คือแบบถ้ามียามาโตะนะครับทุกคนมันเป็นตัวที่แบบบัฟไวมากคือแบบคู่กับยมคือแบบวิ่งอย่างกับจรวดเหมือนไอดีดัตนะครับที่ผมเล่น แต่ไอดีดัตไม่อยู่นะฮะก็ได้ไปสวรรค์แล้วที่เรียบร้อย มีดีดัตทั้งหมด <laughs> กำลังเล่นมันเลยนะ โอ้ทีมนี้ผมสู้ไม่ไหวไอ้มูลนักปั่นช่วยอะไรผมไม่ได้ มันก็พอรออยู่แต่โดนหยุดทั้งทีมเลย เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยอุ้ยลอยลอยลอยแล้วริ้วผมกดอวตารก่อนเขากดน้ำแข็งนะ อุ้ยลอยทั้งแผง เฮ้ยเอาเรื่อง โหแม่งลอยทั้งแผงแต่ก็น่าจะโดนเขาระเบิดอยู่ดีนะครับทุกคนเอาเขาไม่ลงจริงๆฮะ ผมโดนผมโดนคอมโบตัดแร่นะครับทุกคน คือแบบปล่อยตัวไม่ได้เลย แม่งสุดเกิน ก็น่าจะโดนกระทืบไปที่เรียบร้อยครับในทีมแรกกดยอมแพ้มากเลยหนี แล้วผมพาไปดูเกียร์เขานิดนึงนะครับทุกคน เกียร์เขาแม่งเอาเรื่อง นี่ขนาดเขาใช้แบบตัดแรกแค่สามตัวนะครับทุกคนแต่แม่งตึงยิบเป่งเลยไม่รู้แม่งบอทโหดหรือเปล่าเพราะทีมผมก็พอกับทีมเขานะ นี่เลยก็เดินกระทืบไปที่เรียบร้อยครับทุกคน ส่วนทีมนี้ โอ้โหทีมนี้แม่งตึงเกินไปเนี่ย แต่เมื่อกี้เหมือนจะไม่มีโดนนะแต่เกียร์เขาเจ็ดดาวทุกตัว <laughs> ผมหนีดีกว่า โอ้โหทีมนี้แม่งเก้าดาวแม่งทั้งทีมเลย ทีมเดิมไปเนี่ย ทีมเดิมทีมเดิม ไหนๆก็มาอีกรอบแม่งสู้แม่งเลยปะขอหน่อย ไอ้จักรยานแม่งความจริงแม่งไม่โหดนะแม่งแค่ลอยแล้วมันก็ลงมาใหม่ก็กระทืบผมหมดทีม <laughs> ถ้าลอยแล้วมันตายก็ยังดีนะเพราะผมเกียร์ไม่ถึงไงถ้าแบบมีเกียร์ถึงแล้วทำให้มันลอยแล้วตายกาอากาศได้ก็สวย แต่เกียร์ไม่ถึงก็เราก็จะตายกันเองนะฮะ ผมผมตัดสินใจแล้วอยู่นะอุ้ยลอย กดกดอมตะ เฮ้ย นี่ผมมาโจแพ้ไหมเนี่ยมันโดนยุบสิบตัวเลยเว้ยเฮ้ย โคตรโกง หืมลอยไปไม่ช่วยผมเอาออกเลยอ่ะมึงไม่ต้องอยู่กับกูละ กึม แม่งนักปั่นกึมแพ้แม่งกูแพ้สามตัดติด <laughs> โอ้โห แต่ดูจริงๆเกียร์เขาแม่งเหนือกว่าเราเยอะนะอาจจะไปโทษนักปั่นไม่ได้ ผมจะไว้ใจมันอีกตาหนึ่งไม่รู้มันจะแบบโหดหรือเปล่าไปครับผมในนักปั่นผมต้องโชว์ศักยภาพนิดนึง ทีมนี้ถ้ามึงแพ้นะกูจะเลิกใช้นักปั่น อุ้ยแต่เกียร์เขาก็สุดเหนือกว่าผมนะ โอเคครับ ไม่รู้ว่านักปั่นจะได้ไปต่อหรือเปล่าครับก็มารอดูกันนะฮะ ไปเลยไปเลย นักปั่นจะอยู่ยาวหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง โอ้โหแม่งแต่ละคนมันหยุดโหดอย่างวะไอ้นักปั่นผมน่าจะได้ดับแล้วฮะทุกคนคลิปนี้ เลิกใช้ไอ้นักปั่นคลิปนี้ แฮชแท็กนักปั่นตัวกึม <laughs> อย่างเงี้ยกึมสำหรับผมไงเพราะผมเกียร์ไม่ถึงด้วยแหละ คือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะชนะว่า ได้ไงวะเมื่อกี้แม่งเหมือนผมจะแพ้แบบน้อยเปอร์เซ็นต์แต่แม่งเกมพลิกเฉย ถือว่าเอาเรื่องไอ้นักปั่นมึงไม่ถูกทิ้งเอาไว้เพื่อน โอเคครับผมแม่งชนะให้ผมชื่นใจสรุปเล่นต้องนานแรงรถด้วย <laughs> กูซื้อเพชรเล่นทำไมวะเนี่ย กูตะเกียร์เขาตึงนะผมชนะมาได้ก็ถือว่า ไอ้นักปั่นแบกแล้วผมพามันแบบไปลงทีมป้องกันไว้ดีกว่า เผื่อจะจะแบกของแท้ถ้าผมแบบตื่นเช้ามาเอ้าผมลงแล้วนี่ถ้าตื่นเช้ามาแบบป้องกันชนะสักสิบเกมก็แบบ เอ็ม วี พี เลยครับลูกเพ่โอเคครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคน ส่วนใครที่อยากแอดเพื่อนผมก็แอดไม่ได้ตามนี้นะ สี่ศูนย์หกหนึ่ง บี อี สองหก หกสอง เพ่ไม่หกสองหกโอเคครับบ๊ายบายครับผมไปละแม่งง่วงนอนละแม่งตีหนึ่งละ